ອ່າ ທັກທາຍສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ ເຮົາກໍຈະມາຕັດສິ້ນເນາະ ຕັດສິ້ນຂອງລູກຄ້າຄືເກົ່າທຸກຄົນ ອ່າ ເຮັດວຽກວົນໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ ແອວຂອງລູກຄ້າເນາະ ຢູ່ທີ່ ยี่สิบหก นิ้ว หาร สี่ ได้อยู่ที่ หกจุดห้า เนาะทุกคน ท้ายเพิ่นก็อยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้า หาร สี่ ได้ที่แปดจุดแปด อ่า ทำบิดเนาะ สิ้นเนาะ หมูจะสันทบเด้อทุกคน อ่า แล้วเราก็ออกมาจากกลางพื้นสิ้น สามนิ้วครึ่ง แล้วเราก็ตีลงมาเป็นเกล็ดก้นเนาะ เป็นหก หกนิ้วเนาะ เราตีลงมา แล้วก็ตีออกข้างละครึ่งนิ้ว อ่า แล้วก็ตีขนานกันเนาะ แล้วบัดนี้เราก็มาหาแอวทุกคน แอวของเพิ่น ยี่สิบหก ยี่สิบหกหารสี่ได้อยู่ที่ หกจุดห้า อ่า หกจุดห้า เราก็แทกออกมาเนาะ แทกออกมาจากอัน เส้นนั้นกลางพื้นสิ้นเลย อ่า แล้วก็ลบเกล็ดออกเด้อทุกคน ลบเกล็ดออกนิ้วหนึ่งเนาะ อ่า ได้เกล็ด ได้อันแอลแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะมาหาสะโพก อ่า สะโพกเพิ่นก็อยู่ที่ แปดจุดแปด แต่ว่าหมู่จะเอาอยู่ที่ แปดจุดห้า เนาะ อ่า จะเอาอยู่ แปดจุดห้า แบบให้มันแบบเข้าก้นพอดีหั้นนะ ให้มันเนียบหั้นนะทุกคน อ่า แล้วทีนี้เราก็จะมาหาเส้นแบ่งครึ่งเนาะ แบ่งเส้นแอวกับเส้นสะโพกเนาะ แต่ก็ตีลงมาให้เป็นเส้นสะโพก ทีนี้เราก็จะมาโค้ง อ่า โค้งตามที่ในรูปเลย อ่า โค้งเราก็เสียนเสียนเสียนหาทุกคน เออ เสียนหาแบบว่าให้มันได้มุมมันน่ะนะ อ่า เราก็เบิ่งแบบใน ในตาเราพร้อมเนาะ ความสวยงาม อ่า ทีนี้เราก็มาหาเกล็ดหน้าเนาะ เกล็ดหน้าเราก็แทกจาก เกล็ดตัวนี้ออกมาหาเกล็ดอันตัวนี้ แอวเนาะว่าได้เท่าใดเนาะ แล้วเราก็แทกออกมา อ่า นี่ก็ออกมาข้างละครึ่งนิ้ว อ่า แล้วเราก็ตีลงมาเป็นเกล็ด เกล็ดหน้า อ่า หกนิ้ว เราก็ตีเป็นเกล็ดเนาะ บัดนี้เราก็จะไปหยิบเกล็ดกันทุกคน อ่า มาเบิ่งตอนหยิบเกล็ดแล้วเนาะ อ่า หลังจากที่เราหยิบเกล็ดแล้วเนาะทุกคน ฮอดขั้นตอนสำคัญ อ่า ขั้นตอนนี้เนาะก็คือข่วนหัว ตัวนี้เนาะ แอวเพิ่นอยู่ที่ ยี่สิบหก เนาะโมก็จะข่วนลงอยู่ที่ สามนิ้วครึ่ง อ่า สามนิ้วครึ่งเนาะเราก็ติ๊กไว้ สามนิ้วครึ่ง ทางข้างเนาะเราก็ลงครึ่งครึ่งนิ้วคือเก่าทุกคน ทุกพื้นเนาะลงครึ่งนิ้วคันทางข้าง อ่า มีแต่ตะต่างกันหม้องที่ทางหน้าซื่อทุกคน อ่า แล้วเราก็ขีดเชื่อมกัน ขีดให้มันเชื่อมกันเนาะ ขีดเชื่อมกันเราก็เบิ่งด้วยระดับสายตาทุกคนเราก็แปลงเอาเนาะหม้องใดบ่งามเราก็แปลงเอา อ่า บางเทื่อไม้บรรทัดแล้วก็บ่คือมือเด้อทุกคน บางเทื่อหมู่ก็ใช้มือเอา อ่า แล้วก็มาโค้งทางหลังบัดนี้เนาะ ทางหลัง อ่า เราก็ตีเชื่อมหากันแบบนี้เลย ตามในวิดีโอเลยเด้อทุกคนเด้อ อ่า แล้วก็พื้อออกมา เออ ขี้ออกมาเนาะ อันนี้จะเป็นทางหน้า อ่า เอ้ยจะเป็นทางในนะทุกคน ทางในเนาะ ทุกเทื่อเนาะโมจะสังเกตเบิ่งเด้อทุกคน ทุกเทื่อที่โมเฮ็ดเนาะ เกล็ดสะโพก อ่า โมจะแทกลงหม้องเกล็ดสะโพกอะ ให้มันสื่อกับเกล็ดสะโพก อ่า ให้มันสื่อกับเกล็ดสะโพกทุกคน เอาลงส่ำกับทางหน้าหม้องเราข่วนลงอะ สาม สามนิ้วครึ่ง อ่า ทุกเทื่อเนาะ ทุกพื้นเลยทุกคน ตัวนี้หัวจะบ่เวอบ่บาน อ่า มันจะเข้าโอบแอวเราพอดีทุกคน เพราะว่าหมู่หั้นลองเฮ็ดมาหลายแบบแล้วทุกคน เฮ็ดไปก็สังเกตไปหั้นนะว่าเออมัน มันคือเป็นแบบนี้หั้นนะ เพราะว่าการที่เราเฮ็ดหลายแล้วเนาะ เราจะมีประสบการณ์ในตัวของเราเองเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือแบบเคล็ดบ่ลับเด้อทุกคนเอามาบอกกันเนาะ อ่า เอามาบอกแบ่งปันกันหั้นนะ สำหรับแบบว่าผู้ที่แบบเรียนเฮ็ดใหม่ๆเนาะ เออ ยังบ่รู้หั้นนะ อ่า เอาลองไปปรับใช้เบิ่งในเวียกของเจ้าของเนาะ อ่า ทีนี้ก็เอาไม้บรรทัดวางวางแล้วก็เชื่อมเชื่อมตีเชื่อมหากันเนาะ หม้องใดบ่งามเนาะทุกคนเนาะ เราก็โค้งมือเอาก็ได้เนาะ อ่า นี่เด้อ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้เด้อ เดี๋ยวบัดนี้เราก็ไปเข้าหัวทุกคน อ่า หลังจากที่เราเข้าหัวแล้วเนาะทุกคน หลังจากที่เราเข้าหัวมาแล้วก็จะงามๆแบบนี้เลย อ่า
มีแต่คนชมเฮาขนาด
ໄປປັບໃຊ້ລອງເບິ່ງທຸກຄົນ ສຳລັບຜູ້ທີ່ແບບຫາກະເລີ່ມເຮັດເນາະ ໝູ່ກໍຍັງໃໝ່ຄືກັນທຸກຄົນ ໃໝ່ປະສົບການເນາະທຸກຄົນເນາະ ອ່າ ປະສົບການຍັງນ້ອຍຄືກັນ ເຮົາກໍມາຮຽນຮູ້ໄປນຳກັນເນາະ ຖ້າວ່າໝູ່ຄູ່ຜູ້ໃດທີ່ແບບວ່າປະສົບການຫຼາຍແລ້ວເນາະ ກໍສາມາດແບ່ງປັນກັນໄດ້ທຸກຄົນ ອ່າ
จำของเฮา
ເພາະວ່າຄວາມຮູ້ເນາະ ມັນບໍ່ມີອີ່ຫຍັງຕາຍໂຕນະທຸກຄົນ ອ່າ ສຳລັບຄລິບນີ້ໝູ່ກໍໄປແລ້ວຈ້າ.